สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Free Fire ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวปืน XM8 The Monster อสูรกายครับ บวกอัตราในการยิง 2 แล้วก็ลบแมกกาซีน 1 ครับ วันนี้เราอยู่กันในแมปชำระบาป มีคนตามผมมา1คนครับ เมื่อกี้มีคนตามผมมา1คนครับ ไม่รู้ไปไหนแล้ว อ๋อ เห็นแล้วครับ อยู่ด้านขวามือผม เดี๋ยวผมจะหาปืนแล้วก็ไปยิงเลยครับ มันลงแล้ว ไม่โดน นัด3โดนครับ เดี๋ยวผมหาปืนอีกกระบอก แล้วก็จะไปชาร์จเขาเลยครับ เดี๋ยวผมหาปืนชาร์จก่อนครับ ตอนนี้ผมได้ปืนชาร์จแล้วครับ เป็น P90 แล้วก็ ซองพกครับ ผมจะไปชาร์จเขาเลยครับ ผมคิดว่าตอนนี้เขาก็ยังไม่มีปืนทีครับ เขาอยู่อีกไหมอ่ะ มีตัว ขี่รถแล้ว ขี่รถแล้ว ผมไม่รู้ว่าเขาจะขี่รถไปด้านล่างไหมครับ ขอให้ขี่รถไปด้านล่างเถอะ พ่อหนุ่มเอ้ย เจอแล้ว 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 ปั๊บ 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 เตะครับ เตะได้1คิวแล้วครับ ตอนนี้ ทำอะไรพ่อหนุ่ม นายไม่ยอมขี่รถไปที่ไกลๆอ่ะ เดี๋ยวต้องดูบนท้องฟ้าก่อนครับ เผื่อเขาจะเกิดมาใหม่ ฮะ เห็นแล้ว แล้ว แล้ว แล้วเขาไปทางขวามือเมื่อกี้ เดี๋ยวผมฟาร์มศพเขาแล้วก็ ไปหาเขาเลยครับ ไม่รู้ว่าเขาจะลง บ้านที่ข้างๆน้ำไหมครับ ทางนู้นครับ ด้านสะพาน เดี๋ยวขอฟาร์มก่อนนะ เดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวได้เจอกันแน่พ่อหนุ่ม เดี๋ยวได้เจอกันแน่พ่อหนุ่มเอ้ย ทุกคนครับ ถ้าคลิปนี้ถ้าเสียงผมเบาต้องขอโทษด้วยครับ พอดีว่าผม มาตัดคลิปตอนกลางคืนแล้วก็ ไม่อยากเสียงดังให้แม่ตื่นนะครับ ตอนนี้แม่ผมนอนอยู่ ไม่รู้ว่า เสียงเบาไหม คนนั้นน่ะ ครับ เอ้า ตัวเดิมเลยอ่ะ ตัวขุน ตัวเดิมเลยเมื่อกี้ ตัวที่ผมยิงอ่ะ บอกแล้วว่าผมบอกแล้วว่ามันต้องลงตรงนี้นี่ มันลงไม่ใช่ค่อยไกลนี่ เดี๋ยวมาดูว่า ศพนี้มันมี XM8 ไหมตัวนี้ ถ้าคลิปนี้ถ้าเสียงผมเบาหรือยังไงต้องขอโทษด้วยครับ พอดีว่าผมมาตัดคลิปตอนกลางคืนแล้วก็ ผมกลัวแม่ตื่นนะครับ มี XM8 ไหมมีโทก้อน แล้วก็ XM8 ครับพบ XM8 แล้ว นี่ก็คือ XM8 The Monster อสุรกายครับบวกอัตราการยิง 2 แล้วก็ลบแมกกาซีน1ครับ จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนไปที่เจอคนเลยนะทุกคน คลิปมันจะได้ไม่น่าเบื่อจะไม่ยืดเยื้อ Let's go ทุกคนครับ ตอนนี้ผมเดินมาตั้งนานแล้วอ่ะ ยังไม่เจอคนเดียว ตอนนี้คนเหลือ 18 คนแล้วได้มา2คิวอ่ะ ผมยังไม่เจอคนเดียวทุกคน ทำไงดีอ่ะ เดี๋ยวผมจะตัดตอนไปที่เจอคนเลยนะครับ Let's go ทุกคนครับ ตอนนี้ผมเจอคนแล้วนะ ไม่รู้ว่าคนไหมอ่ะในห้องน้ำไม่ใช่เหรอ ฮะ ยิงไม่โดนอ่ะ คนไหมอ่ะ มันไหมอ่ะ มันไหมอ่ะ ผมว่าใช่อ่ะ คนอ่ะ เดี๋ยวดูก่อน ใช่ไหมอ่ะ ใช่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 ตายแต่ เอ้า นึกว่าผมนึกว่าไอวอลเมื่อกี้ มีคนที่ airdrop ฝั่งตรงข้ามผมเมื่อกี้ เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โห โอ้ มือผมเป็นอะไรอ่ะ เมื่อกี้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มันเข้าไปในบ้านแล้ว เดี๋ยวมันต้องออกมา มันยังไม่รู้ว่าผมอยู่ตรงนี้ ออกมาแล้วมาแล้วออกมาแล้ว ไอวอล ผมกด skill ในริ เอ้า มีคนลัดผม ใครบังอาจ ใครมันบังอาจลัดผม เดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยวเจอ อุ้ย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  เกือบแตะเกือบแตะเห็นแล้วเห็นแล้ว ตรงข้ามต้นไม้เลย ไอ้ข้างข้างต้นไม้เลย เจ็บไปดิ เจ็บไปดิ โครโน่อะมาเพื่อนวัดกันเลยมาเพื่อน มาดิ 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 เมื่อกี้ลัดใครอ่ะ รู้ไหมเมื่อนั้นเมื่อกี้ลัดใครอ่ะ ดูไปด้วยไอ้ชาย ตอนนี้ผมได้มา4คิวแล้วก็คนเหลือ2คนแล้วครับ ตอนนี้ผมวิ่งมาโคตรไกล มีคนนั่นอะแต่ ตอนนี้ผมก็ได้มา5คิวแล้วครับ คนเหลือ1คนแล้วไม่รู้ว่าได้ที่1หรือไม่ครับ ทุกคนคิดดูผมวิ่งมาตั้งนานอ่ะ โอ้โห กว่าจะเจอคนอ่ะ ตอนนี้ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ ไม่เจอคนเลย ตอนนี้เหลือ1-1แล้ว ถ้าผมฆ่าคนนี้ได้ผมจะได้ที่1แล้วก็เป็น6คิว เดี๋ยวก่อนจะศึกสุดท้ายผมขอฟาร์มของก่อน ไม่รู้ว่าตัวที่ผมเจอนี้จะเก่งหรือจะไม่เก่ง เดี๋ยวต้องมาดูกันครับ ผมคิดว่าเขาอาจจะอยู่ฝั่งป้อมก็ได้ครับ ฝั่งป้อมทางนู้นเลยอ่ะ ไกลๆเลยอ่ะทุกคน ไม่รู้ว่าผมจะได้ที่1ไหมอ่ะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ถ้าทุกคนกดแล้วเดี๋ยวผมจะพาที่หนึ่งเลย ไม่เชื่อลองดู เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวผมจะย่องย่องไปข้างๆแม่น้ำทุกคน ทุกคนทุกคนมันจะไม่เห็นนะ มันไม่รู้อยู่ตรงไหนอะ ระวังเดี๋ยว เขาเจอเดี๋ยวเขาเจอทุกคน เห็นแล้วเห็นแล้วข้างก้อนหิน เอาไม่โดน โอ้ นิ้วเป็นอะไรอ่ะผม หมายถึงว่าผมนิ้วมันไม่อุ้ยลิ้นพัน หมายถึงว่านิ้วผมเป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมจะเซตระเบิดแล้วก็ขว้างไปครับ ไม่โดน ลูกที่สอง ลูกที่สองโดน42ไม่โดน ลูกที่สามไม่โดน ดูลูกเดียว ทำไมเขาไม่มาชาร์จอ่ะ เมื่อกี้เขาขว้างระเบิดมาถูกผม ไม่มาชาร์จอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ อ๋อเห็นแล้ว อยู่หลังไอ้วอลผม เฮ้ย ไม่ใช่ ใช่หลังไอ้วอล มาได้มาได้ป๊าบเข้าหัวอุ้ย ไม่แตก ไม่แตก ที่หนึ่งครับ ที่หนึ่งครับทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับ